สำหรับวิธีการทำ quest Anguish นะคะ ก็คือให้ไปกำจัดตัว Blue Wolf 12 ตัว และตัว Rose Red Wolf 9 ตัวนะคะ ตัว Blue Wolf นะคะจะอยู่บริเวณนี้นะคะ ใกล้ๆกับทางไป map Semper Pasture นะคะ ส่วนตัว Rose Red Wolf นะคะก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ จะอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ไปส่งที่ NPC นะคะ จะอยู่ด้านล่างเนาะ ค่ะ ส่งที่ NPC ลีเลียนะคะ อาจจะได้รางวัลนะคะ เป็นใบวาร์ปมาเมืองสเตลล่านะคะ แล้วก็ค่าประสบการณ์อีก 1,020 นะคะ